หกสิบบาทจ้ะเป็นกล่องหนึ่งร้อยอันนี้หกสิบจ้ะ
สวัสดีทุกคนครับ นี่เป็น เขาเรียกอะไรนะ ก๋วย
ลุยสวน
ก๋วยเตี๋ยวคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวลุยสวน ไม่ใช่คล้ายแหละ ใช่เลย
โอเคขอบคุณมาก
นี่ มีหลายหน้าเลยครับ มีทูน่า มีสาหร่าย นี่ครับพอดีผมเห็นแม่ค้าเขากำลังทำอยู่พอดีเลยนะ เลยขอถ่ายนิดนึง นี่ครับ โอ้โห ใส่แบบจุกๆเลย อืม นี่ครับ โอ้โห คำโตๆเลย
ใช่ค่ะสิบบาทค่ะซื้อสิบ
โอ้ชิ้นใหญ่ขนาดนี้สิบ สิบบาท นี่ครับทุกคน อืม ทางนู้นเขากำลังทำอยู่เหมือนกันครับ ห่ออยู่ครับ อืม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่นะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้คนดูตอนที่เขาห่อนะ นี
หมดแล้วค่ะ
่ ดูนี่ มีไก่สับด้วยครับ อันนี้ครับ ไก่สับ อันนี้เป็นหมูสับครับ แล้วก็มีสาหร่าย นี่ ก็มีทูน่าครับ นี่ นี่หมูสับน่าจะขายดี หมดก่อนกำลังเรียงเลย <laughs> นี่ครับ ทางนู้นเขาก็กำลังห่ออยู่ครับ นี่ครับทุกคน ดูครับ นี่ ยังไม่ได้ชิมแต่รู้ว่าอร่อยแน่นอน เพราะดูจากคนห่อแล้ว นี่ <laughs> แม่ค้ายิ้มเลยอร่อยแน่นอนครับ
อร่อยอร่อยน้ำจิ้มอร่อย
เดี๋ยวผมจะจัดไปสักกล่องหนึ่งนะ เดี๋ยวดูเขาห่อก่อน นี่ ดูครับ คล่องแคล่วมาก อ่า เอาแล้วครับ เลือกเลยครับ ลองดูครับ
สิบบาทสิบแถมหนึ่งเลยจ้า
โอ้ สิบแถมหนึ่งด้วยครับทุกคน โอ้
ถ้าใส่ตู้เย็นมันอยู่ได้แต่ว่าแป้งมันจะแข็งลูกค้าอาจจะต้องเอาแบบไปอุ่นมันเหมือนนึ่งไว้หน่อยนึงอะค่ะเพราะว่าเนื้อสัตว์ยังไงมันต้องแช่ตู้เย็นอยู่แล้ว
อันนี้คืออะไร
หมูสับค่ะตอนนี้เหลือแค่นี้แล้ว
อ๋อมันคืออันเดียวกันใช่ไหมหมูสับ
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้ทูน่า
ขายดีมาก ขายดีมากครับ อืม เหลือเท่านี้แล้วนะครับทุกคน นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์ครับ เป็นงานสตรีทฟู้ดนะครับ มีอาหารมาหลายร้านเลยครับ เมื่อกี้ก็ถ่าย ถ้าหลายๆคนดูคลิปนะครับ ก็หลายคลิปแล้วครับ ก็มาสะดุดตากับร้านนี้ครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะ เป็นแบบแป้งแบบใหญ่ๆ ไส้จุกๆกันเลยครับ ดูครับ ครับ ที่สำคัญแม่ค้าสวยด้วยครับ ร้านนี้ครับ สะดุดตาเลยครับ
ชอบตรงนี้
ชอบตรงนี้เลยนะ เดินมาทุกร้านแล้วต้องหยุดถ่ายร้านนี้นี่
ผักของเราเป็นผักกาดนอกนะมันไม่ขมกรอบ
อ๋อ อืม ผักกาดนี่คือไม่มีขมเลยนะครับ
ใช่ค่ะไม่ขม
หวานด้วยดูจากคนห่อแล้ว อืม เข้าคอนเซปต์ช่องเลย
ไม่ช่องอะไรคะ
ดูครับ อ่า เพจผมชื่อว่าหน้าหม้อครับ
หน้าหม้อต้องไปเปิดแล้วล่ะ
ใช่แล้วครับ ครับ ถ่ายอาหารทั่วๆไปสตรีทฟู้ดแบบนี้แหละครับ ต้องไปเปิดดูแล้วครับ แม่ค้าบอกสมชื่อเลยครับ นี่ โอ้โห นะครับ โอ้โห ลูกค้าแบบ นี่จัดเต็มเลยครับ กล่องนี้ สุขภาพดีแน่นอนครับ กินแบบนี้ครับ เป็นเมนูสุขภาพเนาะ มีโปรตีนจากเนื้อสัตว์ แล้วก็ได้ผักไฟเบอร์ด้วย นี่
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ นี่ครับที่สำคัญน้ำจิ้มครับ สะดุดสุดเหวี่ยงเลยจริงๆครับ ตั้งโชว์อยู่ด้านหน้า ดูครับ อื้อหือ
น้ำจิ้มร้านหนูแซ่บมากพี่อร่อย
โอ้โห แม่ค้าบอกว่าน้ำจิ้มแซ่บมาก เชื่อแล้วดูจากแม่ค้า
ฝีมือแม่ค้าใช่ไหม
แน่ ใช่ ใช่ คนห่อเนี่ยเหมือนคัดมาเลยนะที่เนี่ย ดู โอ้โห
จะหมดแล้วจ้าลูกค้าชิ้นละสิบบาทไว้ก่อนจ้า
จะหมดแล้วครับทุกคนครับ จะหมดแล้วครับนี่
หยิบได้เลยค่ะ
เอากล่องหยิบได้เลยนะครับ คีบได้เลยครับ ตอนนี้ผมช่วยขายแล้วครับทุกคน
เหลือแค่นี้แล้วจ้า
ครับ แม่ค้าห่อครับ เดี๋ยวผมช่วยขายหน้าร้านเลยตอนนี้ครับ ลูกค้าจะหนีหมดเพราะผมนี่แหละ <laughs> นี่ นี่ครับ อือหือ อืมครับ
หยิบได้เลยค่ะ
นี่ดูเขาห่อครับ อืม ปกตินี่ขายเฉพาะในงานหรือว่าแบบมีร้านหรืออะไรแบบนี้ครับ
ปกติเราออกอีเวนต์ทั่วไปตามเซ็นทรัลแล้วก็เดอะมอลล์ค่ะ
อ๋อ ตามอีเวนต์เนาะ
ใช่
ถ้ามีอีเวนต์อาหารนี่คือได้เจอกันแน่นอน
ใช่ใช่
ครับอืม
เดี๋ยวเดือนหน้าจะมีงานวัดงานใหญ่ที่เนี่ยค่ะของเป็นของแฟชั่นเดี๋ยวเจอกันอีกรอบ
ถึงที่แฟชั่นใช่ไหมเดือนหน้าเนาะ โอเคครับ
ชั้นหนึ่งชั้นนี้เลยค่ะ
มาติดตามกันได้ครับ โอ้โห ลูกค้าแบบเต็มหน้าร้านเลยครับตอนนี้ครับทุกคน ใกล้จะหมดแล้วครับ นี่แม่ค้าก็
เหลือแค่นี้แล้วจ้ะลูกค้าจ๋า
ขยันหอ ครับ ไส้เหลือไม่เยอะแล้ว <laughs> อืมครับด้านหลังเขาก็กำลังเตรียมน้ำจิ้มอยู่นะครับ นี่ได้แล้ว โอ้ นี่ ชิ้นละสิบบาทนะครับทุกคน โอ้โห นะ สี่ห้าชิ้นนี่ก็กำลังอิ่มเลยนะ เหมือนกับได้ข้าวจานหนึ่งแต่ว่าตัวนี้มีมีประโยชน์ด้วยสุขภาพด้วยครับ มีโปรตีนจากเนื้อสัตว์ แล้วก็มีไฟเบอร์จากผัก แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตจากแป้งด้วยครบเลยนะครับ นี่แล้วเนื้อสัตว์ก็เป็นแบบเนื้อแบบเนื้อแท้ๆนะ ไม่ไม่มีแบบไขมงไขมัน ดูครับ กินแล้วจะหุ่นดีเหมือนแม่ค้าแน่นอนนะครับ ดูแล้วครับ
ของเราผัดไม่ใส่น้ำมันนะคะ
โอ้ผัดไม่ใส่น้ำมันด้วยครับ
เน้นสุขภาพ
นี่ การันตีกับคนขายเลยครับดูครับนี่
ตอนหกสิบจ้ะขอบคุณมากค่ะ แวะก่อนค่ะจะหมดแล้วจ้า
นี่ครับ นี่จะหมดแล้วนะครับนี่ทุกคน นี่ดูห่อกันต่อครับนี่ เออ เอา เอาหมูหมูสับสาหร่ายนี่หมดแล้วใช่ปะ
สาหร่ายมีค่ะตอนนี้จะเหลือไก่หมูแล้วก็ทูน่าเป็นสาหร่าย
มีใช่ไหมเอา อ่าเอาสาหร่ายชิ้นหนึ่งครับแล้วก็ทูน่าชิ้นหนึ่งแล้วก็หมูสอง ครับผม
แวะก่อนค่ะจะหมดแล้วจ้า
สี่ชิ้นนี่คือจุกมากนะผมคำนวณจากขนาดชิ้นแล้ว คืออย่าดราม่าบอกผมซื้อน้อยนะมันชิ้นใหญ่ครับ มีถ้ามีใครคอมเมนต์มาช่วยกินเดี๋ยวผมซื้อเพิ่มเลย นะ แต่งานเขามีเรื่อยๆนะครับยังไงก็แวะมาได้นะ เอ่อ มีถึงวันที่สองนะงานนี้นะใช่ไหมมีวันถึงวันที่สองนี่ สแกนดีกว่าเดี๋ยวมือแม่ค้าโดนแบงค์เนี่ย ไม่เป็นไรครับ ครับ N A M O R ครับหน้าหม้อภาษาอังกฤษครับ
N A M O R โอเค
ใช่ในใน Facebook นะ นี่นี่นี่อันนี้คือทูน่าใช่ไหมครับ
ทูน่าค่ะ
นี่
อ้วน
อือหือดูครับ มันใหญ่จริงๆอ่ะแบบอือ
อิ่มค่ะ
อิ่มอิ่มอิ่มอันนี้ผม ผมการันตีเลยผมเห็นแล้วโอ้โห ต้องแบ่งกินอ่ะรอบละสองชิ้นใช่
ไม่ห่วงไม่เราไม่ห่วงเราไม่ห่วง
โอ้โหให้แน่นจริงๆนี่ สุดยอดจริงๆครับ
แวะก่อนจ้ะลูกค้าจ๋าใกล้หมดแล้วนะคะ
นี่ นี่ครับโคตรก๊วยเตี๋ยวลุยสวนครับทุกคน
แล้วก็แป้ง
อะไรนะครับ
บอกแป้งเป็นแบบบางมาก
โอ้โอ้โหดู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 ทุกคนบางจริง
ความบางของแป้ง
ไม่ใช่ว่าแบบชิ้นใหญ่แล้วก็แบบแป้งหนานะ
แป้งหนาอันนี้แป้งบาง
อันนี้ไม่ใช่แป้งบางเลยโอ้โห สุดยอดจริงๆครับนี่ ไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ